ป้าโดนร้ายอันดิข <c oughs> ับสบายดี <c oughs> พ่อแม <c oughs> ่พี่น้อง fc เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ฮะเอา,เาได้หรอละเอาเด้ <c oughs> มือดๆกับมะฝุ่กกระส่องวาสุพี่น้องอาการมือนี้เฮาไฉมาแวะเอาบมกม่ an วงเนาะพี่น้องมือนี้หันมาแต่เพื่อนไหนเพาะน้อพี่น้องไปเบิ่งอันนะก็ได้มาแวะ mòn như nào bọc bì phi nó... lì hả anh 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 à? anh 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 nó anh anh nạ anh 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 áo anh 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 มันเป็นกบอกบวกม่วงเฮาอยู่หรอกแต่ว่าข้าเจ้าก็กินได้เนาะพี่น้องฮะไม่มันเป็นบักม่วงเฮาแต่ว่าคนอื่นแม่เขาก็เอากินเอากินมันตำตำนี่น้อบอบบี้เนาะเขาจ้วงเอาจุ๊บจับจุ๊บจับกัดอยวว่าอั่นี้จะเป็นห่อซองอยู่ได้เนาะบอบเนาะนี่มันเป็นหอบแหลกพี่น้องบักม่วงนี่ว่าตัวนี้เลยนี่ขึ้นเอาอีกรูโอ้โหต่อยอีกต่อยอีกโอ้โฮโอ้โหโอโห ใช่อือคอยเอาดูคอยเอาไม่ถึงสิบนาทีไปกินทีนี้บอก็ดคลิปตาดูการไปกันดูเ็นไรเล็กซี่บอกว่าถ่ายคลิปลงได้ไร้แน่เหมาซุปกระจ้าจะไปหาคลิปดีไซนมาลงอะไรบอกจะเอาอันน้อยไม่ต็มดิ แต่มื่อละคลิปกันย่างพออันนี้เนี่ยมันเอาถ่ายคลิปจ,จังไรจังหนึ่งเกินกับบอบมักเบินน่งเนาะไอเชด้าเฮาโอกาสิไอสิด้าเฮาเออด่าก็ยากเขาอาร์เรบบอบมักนะไว้สิป้าให้มันใหญ่เนาะป้ามันใหญ่หรอกบ,บอ๊กินได้เด้อจำกันก็ในบ้านเท่ากับ,บมีแต่ว่าใหญ่ก็กินอยู่บ้านป้าหลายนีย่เนาะพี่น้องเนาะ นนโดนเนาะบกลงไปบวกลมบวกลมบวกลมแก้วเป็นบบมุกลมแก้วใช่ไหมวกลมไอ้พวกวกลมังเรองไปบกมบวกมเปลี่ยนบวเขมุนมาบอกงออะไรบอก้ยมาเห็ดหมปนวกมอะงมเนกระปุกนก็จะมาเห็ดหมดใช่ไหมนก็ยังดีสัมมกหม ขึ้มือหงายเลยนะขึ้นมือหงายเลยนะเฮ็ดทุกกระได้จ้าเบิดความดีอยู่กับบ่บิเบิดตาอันตาเอาเป็นกันตาเอ๋วเหรอเมยบอกได้สิตอยเพรมันเบิดแต่สิ่งเห็นเกิดอยู่เกูเก็บกระได้แล้วกูเก็บให้เนี่ยใส่เมืยอก่อน่เถอะใส่บอสหลุดเนาะ หอมเสือกกระส่บบอลรถเมื่อแม่นแหละพี่น้องเอ้บบ like no ่เพ no ่ะเราบ่อบ่มอาเลไลายเดือดส์ะเอาเบิร์ตฮันดดดอกแดกมันก็เอารถรถดือดบ่โอ้หมากหน่อยไลยมันก็บดเสียบเดือบอ่กันมันมีหมากง่ายก็เอาหมากง่ายแมันหน่อยไลยนี่คือจังสีมันต่อยลงมาเนี่ยนี่ปลามเนี่ยมันคมได้ด้อ

Sang khoáng, sang mãi sang nhang mãi hello. Could a bê bông, like a giant, and con a bê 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 thấy bê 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 khi bê bê đại rồi ừ. bê คือดไปดดจุดอดแจ่งกันมาเบื้องนะคะชุบไปดิบดูอันี้ชุกเปลือกระสอบนะกูบเื่อดันฮันนพูนพูนพูเบื้องนะะนะก็แต่ว่าพ่อเราไงเนี่ยเบ่งตีหมวม่วงทีเฮาได้มาเนาะใส่ส่งอันี้แนะ ปกรับเงได้แบบนี ah> ้พี <h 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 ่น้องาวคีเราจักหมันขางไดแ่ราจับไดเิอีกตไปะรับประ่านกัาเจาต่อพี่น้องมาเลยอยู่อันนเด้เจอยื่น่อยบ้านอันนี้จไปติดนาดีเ่ควยได้มา่รอทงพี่น้อง

ตอนนี้เขากลมาหอดเทือนหน่อยนะพี่น้องอุ้ยรัดสาวขึ้นย่างได้เด้อเฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีก่อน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 ปาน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 สวัสดีปานปานสวัสดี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 ปานสวัสดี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 สวัสวัสดี แม่จะเาเห็นา่งนั่นละตีนะ่พีน้องข้ากับบาสูกำังแวะเอ่งสิบเปอร่เนเบ็ดันไปใช่หรอเตรียมเตรียมเตรียมไปไปหาสอนกุ้งใส่เบ็ดีนมาแรกนี่พี่น้องเบ็ขอยบริเุดอกเบ็ดลรืวเ่าเซตอได้เห็นเบ็บาเซตอไเห็ดว่ไปไปไป ขาม่ได้พี่ขาม่ได้พี่มาพี่ดูมาิป้าหลดเปนอย่างไ้แล้วเสน่ใ่จ้เอามาติกินสมพี่น้องมากินสมตอนแรกแล้วปัเนี่ยสมต่อเแจกงูกระท่างพี่ยังไปล่างยู่่ โงอาบับสบายจอันไปใช่หอันนอนมาจ้าเอ้มันเอิ้มันพวเมันเตรียมเตรียมสบสบดีเด้อพี่น้องงอนสบายดีอุช่องเทแท้ทุขคนเทแท้โ้ยจะเปนยิ้มตาีแขวหกเหลี่ยมนะนะพี่น้องรน้องป้านะฮะก็ะซี่เหลี่ยมาอบายดีพี่น้องหัดวัาเออหัดยางไน้องป้า แทงย่างหนังเขาตอนนั้นกับเส้นไปแทงเลืดหแ้วงเลือดลานายแล้วลานตายทำมาบ้านอะปาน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 จิจุ่มมุกระษะแล้วว่าหันไม่เป็นปลาแดงกระตาจุดท้าม่หรอเลือดงเขาตัวนั้นเส้นหาเลือดมาพี่น้องมากินอาสมบัติม่วงที่เฮาแหวะเอาเนาะพี่น้องเก่มากเอ๊ะลงมือไม่ตัอ

ถ้าขายคัมาได้เลยาปแบยังขายไ้าใครมาไือถือไไรอไปเนาะไ่หาไม่หาได้ทีห่านเตรียมไปห่านเสร็จจิ้มจะเป็นขาเบิด์ร่างกอก้อนข้าวกล้ไหนเนี่ยถือวัตถุวัตถุชิฟต์ตัวใส่บอลลูบบอขุ่มอันนี้ห่านเสียบไุ่มฮะกุ้งเขาเสียบกุ้งได้แหละ พุงฮไปอไม่ไปจอดไ่ระม่ไปจอดไ่ดัไปบอไปลงน้องมังค่าไทะร่งนมังค่านะคือไรสิค่ะอ่นเอาสูไปลงใจกับตัวน้องไปสูบข้ไม้สู้กระดัยสิบ่หมนไอ้กินมูตัวหนึงกินน้ำกันทัมูอกเออเออทเากันมูก้ามูแงเลเนเอากาพดแตเซียนเอาแไรเนาะ เอาปอาไปได้หรือเนาะอยมันไหนป่าให้บอย่าีจรินะบแล้วป่เดี๋ยวถ้าเราเห็นก่อนมาถ้าองยุดคาดูที่บอกแล้วไงหยุดคาดูเพราะกำลังประกาศร่วมฆ่าไอ้เสาอประกาศด้วยตอนนรกไปเซเว่นนี่พร้อมาะปอกมากินแตงโมนะจิ๊บแมนี่สามโอ้ยแย่แย่้แยย่แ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 ยย่ อันเสือกูไมอยู่เนาะเยมานถ่ามาเสือกยังไนะบุกิงเาออันเก็บอันนี้เสือมึงไหนเขาหนุนกับกเยินขึ้นยินขึ้นยืนดูมาลูกคานยืนมั้งยืนบงยืนมั้งร้านายปานร้านแปานถูถูถูสบายดีเออ หัวังๆเลยดฮ่าฮ่าฮ่าว่าัหัวแงๆเลยคบกมึงกอนหมูนอปีเนาะเปิดซ่งมงมงก็แก่ของปีเนาะอยากกกไหลกกหลอ้นอีปีเห็นะต้องมึไงมเฮก็ปแวไุกมันไปดัก้มตั้นึ่งอนะเป็นไรเปิกวนหมูเป็นีอดสเป็นหลังไเนยีนเี่กับเป้งมเนาะ แล้วฉันการเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปห<อ>าชเซเบสก่อนบ๊ายบาย